อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ใน map Arsenal นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะทุกคนนะมันใกล้ halloween นะครับแล้วเขาก็เหมือนว่ามีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับผมที่อัพเข้ามานะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับว่ามันมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมลองขึ้นรูปให้ทุกคนอ่านก่อนนะครับผมนี่นะครับก็เป็นที่เขาบอกกันมาใน Discord นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองแปลครับก็กูก็แปลมั่วๆนั่นแหละกูอ่านก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคทุกคนเรามาดูกันดีกว่านะครับผมนะโอเคอันแรกก็ live event time อะไรสักอย่างนี่แหละครับเรามาดูที่มันอัพเข้ามาดีกว่าอันบนผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับแต่มันบอกว่ามีรางวัลอยู่เฮ้ยมีรางวัลอยู่นะครับคำสั่งเมนู VP ใหม่นะครับตอนนี้สามารถกำหนดขนาดเวลาและแรงโน้มถ่วงของเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับก็ประมาณว่าแบบว่าเราสามารถแบบปรับตัวเองกระโดดสูงไหมโหมดนี้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันใน VP นะครับว่ามันจะปรับได้จริงไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของอย่างอื่นก่อนนะครับผมต่อไปนะทุกคนนะก็เหมือนเขาเขียนมาว่าไม่รับประกันมาตรฐานในการโหวตโหมดเกมไม่รับมาตรฐานอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับผมก็ยังงงๆอยู่เลยนะครับแล้วก็เขานะครับจะคูณ2นะครับผมเงินนะครับผมทุกโหมดยกเว้นโหมด standard นะครับทุกคนก็คือว่าถ้าเราเล่น standard เนี่ยนะครับก็จะไม่คูณ2เงินแต่เล่นโหมดอื่นเขาจะคูณ2เงินเว้ยเอ้ยถือว่าเฟี้ยวนะครับแล้วต่อไปก็ปืน Sunflower กับเนี่ย Sunflower Sun ใช่ไหมครับกลับมาในอาวุธนะครับมีเหมือนเอากลับมานะครับมันคือปืนอะไรวะ ผมก็ไม่รู้นะครับต่อไปก็ UC นะครับอะไรเงี้ยแก้ไขข้อบกพร่องครับปรับปรุง UI นะครับผมอะไรพวกนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่ามันมีอะไรเหมือนเดิมไหมขอเพิ่มเสียงก่อนละกันนี่นะครับโอเคโอ้โห คนนั้น110เลยเหรอแล้วทุกคนดูฟอนต์ในเกมดิโคตรสวยอ่ะดูดิทุกคนครับโอ้โหยังสวยอ่ะโอ้โหฟอนต์ในเกม halloween แบบสุดจริงนะครับอันเนี้ย โอ้ยดูดิมันกระโดดแบบ ผมว่ามันแปลกๆว่ะดูดิโอ้โหแล้วกระโดดแล้วมันพุ่งงี้เลยอ่ะ โคตรแปลกอ่ะ ดูดิเนี่ยดูดิดูดิทุกคนฟึบแปลกอ่ะเอ้ยทำไมผมรู้สึกแปลกๆผมคิดไปเองวะผมคิดไปเองครับ <laughs> นี่อุ้ยทุกคนโคตรนัวโคตรนัวโคตรนัว มาดิมาดิ มาดิคือโหมดนี้ก็น่าจะคูณ2เงินนะครับตอนนี้คือผมไม่เห็นคนเล่นโหมด standard ในเซิร์ฟปกติเลยนะครับ มีแต่แบบโหมดเนี้ยแนวเนี้ยนะครับ เอ้ยมันว่ะทุกคนมันว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเบ้ง เบ้งห้องตายหยอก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  คนนัวทุกคนอย่างนัวนัวเนียนัวเนียตอนนี้นะครับเราก็ฆ่าไป14ตัวแล้วนะครับแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมเบ้ง เบ้งโอ้โหลาเชโป้ นี่ครับตรงนี้1เบ้งตายนะครับ คนหายไปไหนหมดวะทุกคน มันลอยมันลอยนี่ยิงอัดตัวยิงอัดตัวอุ้ยโอ้พี่โดนว่ะน้องเกินไปว่ะ โอเคอุ้ยแล้วเวลาตายมีรูปหัวกะโหลกขึ้นด้วยนะทุกคนเมื่อกี้สังเกตนะครับเห็นไหม มีรูปหัวกะโหลกโอเคทุกคนเราได้มีดทองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปหลอยนะครับอุ้ยเกินโอ้โห มาผมต้องหลอยให้ได้นะครับผมต้องขึ้นเป็นโน1 motherfucker นะครับทุกคนมา นี่หลังคนนี้หลังคนนี้ เฮ้ยอย่าโดดดิอย่าโดดดิโอ้ทุกคนจะหล่อยก็ไม่ได้แม่งโดดหนีว่าอะไรอะไรคุณ เอ้ยเอ้ยอย่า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  เอ้ยเอ้ยเออโอ้ พี่โดนหล่อยวะอ้าวแล้วทำไมมันไม่จบเกมอ่ะทุกคน เอ้ย คืออะไรวะเอ้าทำไมหล่อยมีทองได้แล้วไม่จบเกมอ่ะ อ๋อหรือมันเป็นโหมดอย่างนี้วะแบบอ๋อน่าจะเป็นโหมดแบบนี้นะทุกคนให้เล่นนะครับคือจะไม่มี standard หรอคือให้เล่นอย่างนี้เราออกแล้วได้ตังค์ไหมเดี๋ยวเราลองดูนะครับ โบะ ไม่ได้หรอ หรือว่าอะไรคือผมงงกับโหมดว่ะทุกคน เนี่ยดูดิ คือตอนเนี้ยคนเยอะสุดคือ110นะครับแล้วแม่งก็ไม่ไปไหนเลยเว้ยแม่งก็อยู่110อ่ะ คืออะไรวะทุกคนผมงงว่ะ โหมดนี้แม่งงงๆผิดปกติใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใครที่รู้แล้วว่าอีเวนต์มันคืออะไรเนาะ โอเคทุกคน แต่มันนัวจริงวะโหมดนี้มันนัวจริง นัวเนี่ยนัวเนี่ยเคมีทองมาแล้วครับขอหลอยหน่อยเว้ยเฮ้ยเกินไปโอ้โหระเบิดโคตรแรงโคตรแรงอ่ะ หนึ่งตัว เอ้ยโอ้ โอ้ผมโดนมีดทองไงทุกคนเกิน มา พอได้17เราจะได้มีดทองครับผมก็ไม่รู้ว่าค่าตัวหนึ่งมันจะได้เงินเพิ่มหรืออะไรไม่รู้นะครับโอเคได้อีกแล้วนะครับต่อครับไล่ค่าต่อดีรออะไรอ่ะ ไล่ค่าต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> เฮ้ยมันมีโหมดองค์โหมดอื่นเลยเหรอโอ้โห เกินว่ะอยากเล่นโหมดอื่นอ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยนี่ไปหลอยแล้วนี่ไปหลอย เออได้อยู่เพื่อนสวยครับ ผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะทุกคนเล่นไปอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นไปมันจะได้อะไรนะครับโอเคมาดิมาดิมาดิ โอ้ยโอ้โหโดนระเบิด โอ้ย โอ้ยเอออีกตัวมาดิมีทองเหรอโอ้โหแตกเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดีว่าเราจะได้เงินหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ป่ะทุกคนผมงงกับโหมดนี้จริงนะครับโอเคเอาไปนว่าใครรู้คอมเมนต์บอกครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเซิร์ฟเวอร์ VIP นะครับผมโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ากันมาในเซิร์ฟ V แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าไอ้ที่เขาบอกว่าการปรับนู่นปรับนี่นะครับโอเค เราลองมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผม กดตัว L ใช่ไหมเอ้ยนี่ไงมีปรับนะครับผมอันนี้คืออะไรอะ gravity แรงโน้มถ่วงเหรอแรงโน้มถ่วงนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับแรงโน้มถ่วงเราจะตั้งสัก100เป็นไงวะ แรงโน้มถ่วง100 100คืออะไรหนักหรือไม่หนักอ๋อคือเราต้องตั้งก่อนหน่วย10 ร้อยพันหมื่น อย่างนี้เลยเอา10,000ได้ปะวะ เกี่ยวปะทุกคนเดี๋ยวผมลองตั้งศูนย์นะครับ โป๊ะหรือว่าเราต้องกด end game ได้ไม่รู้นะอ๋อน่าจะต้องกด end game นะครับ10 ร้อยพันทีมโหมด อ๋อมีเลือกปรับโหมดด้วยทุกคนดูดิมี2ทีม4ทีมหรือว่าฟรีนะครับเราเลือก2เนาะอันนี้ time เวลาเอาสัก2นาทีนะใช่ป่ะ time มิติไปใช่ใช่ใช่ โหมดเราจะลองไปเป็นโหมดอันนี้ละกันโหมดอะไรก็ได้เราเลือกมาเถอะนะครับ นี่แล้วก็ map โอเคเดี๋ยวเราไปเป็นดิสซี่นะครับ end game ไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับเราปรับ gravity 1000นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าเกมกันไปดูกันเลยครับผม ทุกคนครับจากเมื่อกี้ที่ผมสังเกตนะครับการโหวตจะไม่มีโหมด standard ให้โหวตนะเว้ยพี่ไม่เห็นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูครับ gravity 1000 ฟึบ เอ้ยผมก็รู้สึกมันปกตินะ หรือว่ามันต้องมีคนเข้ามาด้วยวะถึงจะแบบไม่ปกติ แต่มันมีไม่ให้ปรับนะครับเนี่ยเห็นไหมเออแต่พี่รู้สึกทำไมมันปกติวะ เออพี่ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ใครที่รู้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เนี่ยดูดิรู้สึกปกติเลยนะครับ หรือว่าเราต้องปรับน้อยลงมาวะเดี๋ยวลองปรับ0นะครับ gravity 0นะครับโอเคแล้วเราลอง end เกมไปแล้วเราไปเจอกันเกมหน้าลองดูใหม่นะครับ ลองดูต้องลองครับของแบบนี้
If they weren't supposed to die, they wouldn't
โอเคครับ เราเข้ากันมาในเกมนะทุกคนเดี๋ยวเราลองมากระโดดดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะยังไง เหมือนเดิมนะครับ gravity แรงโน้มถ่วงอะไรเงี้ยความรู้สึกผมคือมันเหมือนเดิมเลยนะครับทำไมมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงวะทุกคนใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคก็คลิปนี้นะมันก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนมันเป็นเทศกาล halloween เข้ามาเฉยๆนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยใครที่กดแล้วขอบคุณมากๆนะครับคลิปนี้พี่ขอ 50 ไลค์นะทุกคนช่วยกดไลค์ถึงด้วยครับโอเคก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม